น้องขอขนมลืมกลืนตามด้ายแดงแน่จ้า มันได้อยู่แล้ว น้ำ สี่ร้อยมิลลิลิตร แป้งถั่วเขียวช้อนเคิ่งพูน น้ำตาลสี่ช้อน ตามด้วยกลิ่นมะลิจ้า คนให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย แบ่งออกเป็นสามสีตามด้ายแดง สีฟ้าชมพูเขียว แล้วก็เอามากวนเทื่อละสีด้วยจ้า กวนจนแป้งสุกใสๆแบบนี้มาเทใส่ถุงบีบ หยอดใส่พิมพ์จ้า พิมพ์อันนี้มีพิกัดอยู่หน้าโปรไฟล์เด้อ ขนมลืมกลืนเฮ็ดง่ายๆจ้าบ่ยากเลย ยากแต่ตอนอันกวนนี่ละมันได้กวนเทื่อละสีแหม เอื้อยเลยคร้านล้างกระทะ ตอนบีบนี่ให้แป้งยังร้อนๆอยู่เด้อ กะทิราดหน้า มีกะทิแป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนน้ำตาลหนึ่งช้อนชา เกลือนิดหน่อยคนให้เข้ากันแล้วก็เอาไปเคี่ยวคือกันนั่นล่ะจ้า เอามาบีบใส่หน้าขนมไผบ่มีแนวบีบก็เอาช้อนตักก็ได้จ้า ขาดแต่เม็ดเหลืองๆโรยหน้าบ่มีบ่เป็นหยังจ้าได้ส่ำนี้ล่ะ เบิ่งสิซิมให้เบิ่ง มันลืมกลืนอีหลีเด้ มันแบบบลื้ดๆเข้าไปในคอเลยแหม ช่อม่วงตามด้ายแดง มันได้อยู่แล้ว เบิ่งวิธีเฮ็ดอาจง่าย พอเฮ็ดเสร็จแล้วเรียกฉันว่าคุณท้าวได้เลย ผัดสามเกลอใส่หมูสับ ไชโป๊สับ ถั่วดิน น้ำตาลมะพร้าว ซอสปรุงรส ส่วนผสมกะกะกะเอาเด้อ แล้วแต่มักจ้า ผัดใส่แล้วก็พักไว้ก่อน แป้งข้าวเจ้าแปดช้อน แป้งข้าวเหนียวช้อนหนึ่ง แป้งมันสองช้อน น้ำตาลช้อนหนึ่ง ผสมกับน้ำอัญชันสามร้อยมิลลิลิตร ใส่น้ำมันพืชสองช้อนจ้า บัดนี้ก็เอาไปกรองใส่กระทะ กวนจนว่าเพิ่นสุกพู้นเด้อ แล้วก็เอาออกมาพักแล้วก็นวดนวดโอ้ยฮ้อน ปั้นเป็นก้อนตามขนาดที่ต้องการ แล้วก็เอามาพีๆออกแบบนี้ใส่ใส่จ้า ยุ้มยุ้มให้เข้ากัน แล้วก็ปั้นปั้นแบบนี้ให้เป็นก้อน เอาแนวหนีบชุบแป้งมันแล้วก็หนีบหนีบเป็นสั้นๆจ้า เอื้อยหนีบสามสั้น แนวหนีบนี่เอื้อยสิใส่พิกัดไว้ให้หน้าโปรไฟล์เด้อ เพื่อไผอยากเป็นคุณท้าวก็ไปสั่งมาเฮ็ด บัดนี้ก็เอาไปนึ่งสิบห้านาทีเรียบร้อยพร้อมรับประทานโรยกระเทียมเจียวเล็กน้อย เบิ่งสิซิมให้เบิ่ง บอกเลยว่าเฮ็ดแล้วบ่ค่อยอยากกิน เพราะว่าใช้เวลาเบิดมื้อเลยเมื่อยแฮง
ลูกชุบดวงดาวตามซีรี่ย์ด้ายแดง มันได้อยู่แล้ว เอาถั่วเขียวหนึ่งใส่น้ำตาลกะทิเกลือ แล้วก็เอาไปปั้น ตามด้วยการกวนจนปั้นได้ ลูกชุบดวงดาวปั้นยากมาก ถ้ามีพิมพ์กับปั้นบ่ยากดอกไผอยากปั้นลูกชุบดวงดาวง่ายๆ เอื้อยใส่พิกัดลอสดอไว้ให้ที่เดิม ปั้นใส่อุ้งมือแบบนี้ กดพิมพ์ลงไป แกะขอบออก แล้วก็ค่อยๆเอาออกแบบนี้ ง่ายบ่เอาแถมดอกไม้ให้พร้อม กดๆแกะๆแงะๆซ้ำนี่ละจ้า ง่ายๆ ดวงดาวออกมาน่ารัก แล้วแล้วก็ทำการต้มน้ำวุ้นจ้า แบ่งวุ้นออกใส่สีแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดจักสีเด้อ เอื้อยเฮ็ดสองสีสีฟ้ากับว่าสิเฮ็ดสีแบบกาแล็กซี่ ใส่ซุสีที่มีเลยจ้า แล้วก็เอาลูกชุบเฮาไปชุบเทื่อละชั้น แล้วเบิ่งสีกาแล็กซี่ออกมาเป็นสีอิหยังบุบ่ผ่านบ่ผ่านเอาออกไป เอาสีฟ้าอย่างเดียวก็พอ เฮาก็ชุบไปชุบมาแบบนี้ไผมักแบบหนาๆก็ชุบหลายๆรอบ พักไว้แล้วก็แกะออก ว่าบ่ได้เด้อดวงดาวก็สีน่ารักอยู่เด้ แล้วเบิ่งสิซิมให้เบิ่งบัดทีนี้อุ้ยรสชาติหวานกำลังพอดีละมุนละม่อม
ขนมสีเขียวมาอีกแล้วจ้า ใบเตยบ่เบิดเทื่อแหม ขอเสนอทับทิมกรอบใบเตย หรือว่าทับทิมกรอบมรกตหรือมรกตแล้วแต่สิเอิ้นจ้า ปั้นน้ำใบเตยเรียบร้อย แหวนี้ซื้อมาแต่เซเว่นง่ายสะดวก หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กน้อย แล้วแต่มักเด้อจ้า แล้วแล้วก็ใส่ชามผสมเทน้ำใบเตยลงไป เอื้อยใส่สีเพิ่มลงไปเด้อเพื่อความสีสวยงาม น้ำบักพร้าวซุมื้อนี้ก็สะดวกสบายจ้า เทน้ำบักพร้าวลงไปใส่ใบเตยใส่น้ำตาล ค้างไฟเป็นน้ำเชื่อมจ้า เอาแห้วที่เฮาแช่ไว้มาคลุกกับแป้งมันสำปะหลังจ้า คลุกๆให้ทั่วให้เป็นจั่งซี้เลยเด้อขาวๆแบบนี้จ้า ค้างน้ำให้ฟดแล้วก็เอาทับทิมมรกตเฮาลงไปจ้า ต้มโดนเติบเด้อจ้า เพิ่นก็สิสุกใสสีมรกตสวยงาม พอเย็นแล้วก็เอามาใส่กับน้ำเชื่อมจ้า ใส่บักพร้าวอ่อนลงไป เป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บไป ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟและรับประทานจ้า ราดกะทิลงไป สีสันมรกตโอ้ย รสชาติก็หอมหวานละมุนแซ่บ